ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือหญิงไทยต่างแดนนะคะ คุณนก เงียบหายไป หลายวันเนาะ ไม่ได้ทำคลิปติดต่อกัน วันนี้ ก็จะมา เริ่มกันเลยนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะที่คุณนกจะพูดถึงนะคะนั่นก็คือเกี่ยวกับแรงประเทศพม่านะคะที่ กำลัง ไม่ใช่กำลังสิ ที่ได้ทำการ ก่อตัวกันเนาะก่อม็อบชุมนุมนะคะ เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ในประเทศไทยนะคะนั่นก็คือ เรียกร้องของแรงงานพม่านะคะที่มา ขายแรงงานในประเทศไทยนะคะหรือบางท่านก็จะเรียกว่าชาวต่างด้าวนะคะก็ เรียกร้อง10หัวข้อนะคะแต่คุณนกไม่สามารถที่จะพูดได้หมดทุกหัวข้อเนาะ เอาเฉพาะที่คุณนกจำได้เนาะ แรงงานของ เมียนมานะคะ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็น กลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยใหญ่นะคะแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ ชาวรัฐกะเหรี่ยงนะคะรัฐกะเหรี่ยงรัฐมอญนะคะที่มีชายแดนติดกับประเทศไทยนะคะที่ เข้ามานะคะมา ทำงานในประเทศไทยนะคะแต่ คุณนก เข้าใจนะคะว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะคะเพราะว่าถ้าจะเป็นคนชนชาติพม่าเลยนะจะน้อยมากนะคะส่วนมากจะเป็นชนกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นรัฐมอญรัฐกะเหรี่ยงแล้วก็ รัฐไทยใหญ่นะคะที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะ แต่ คนไทยเราส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่า แรงงานจากประเทศพม่านะคะ เนาะก็ ทำความเข้าใจพูดกันนิดหนึ่งสำหรับ10หัวข้อที่เขา เรียกร้องนะคะ ก็มีอะไรบ้างนะ คุณนกก็จะมาพูดเลยนะคะแต่ก็จำไม่ได้หมดทุกข้อนะคะ ก็หัวข้อแรกเนี่ยนะคะก็ คือ ต้องการมีที่อยู่อาศัยนะคะ คือเมื่อเขาเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะคะเขาก็ต้องการมีที่อยู่อาศัยโดยถูกต้องตามกฎหมายนั่นเขาก็คงจะหมายถึงว่าเขามีสิทธิ์ที่จะ ซื้อที่ดินซื้อบ้าน คือมีสิ่งปลูกสร้างในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะอันนี้ตามที่คุณนกเข้าใจนะคะเพราะเขาก็เรียกร้องต้องการมีที่อยู่อาศัยโดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะพูดหัวข้อต่อไปเนาะคุณนกจะมาพูดกันก่อนว่า ชาว จะใช้คำว่าต่างด้าวนี่เขาคงไม่ชอบแน่เนาะเราใช้คำว่าผู้ที่มา ทำงานในประเทศไทยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐไหนๆนะคะที่มีเขตชายแดนติดกับประเทศไทยเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็เขาได้รับสิทธิ์บัตรเขาได้รับบัตรสีชมพูนะคะได้รับบัตรสีชมพู เพราะเขาเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยนะคะและรัฐก็ออกให้ บัตรชมพูนะคะเรียกบัตรชมพู เขาเรียกร้องว่าเขามีบัตรชมพูแล้วก็ เขาต้องการได้สิทธิเท่าเทียมกับคนไทยว่างั้นเถอะ ก็ตามที่คุณนกพูดเลยนะหัวข้อแรกก็คือต้องการที่จะมีที่อยู่อาศัยโดยถูกต้องตามกฎหมายนั่นก็หมายถึงว่าต้องการที่จะมีสิทธิ์ซื้อที่ดิน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ แล้วก็สามารถที่จะ มีบ้านที่ถูกต้องตามกฎหมายสามารถที่จะซื้อบ้านปลูกบ้านได้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็หัวข้อที่2นะคะสามารถทำธุรกิจได้ ในประเทศไทยของเรามีธุรกิจอะไรบ้างมันก็ต้องมีล่ะร้านอาหาร การโรงแรม การ ตัดผม การเสริมสวย ก็มี ธุรกิจหลายธุรกิจเนาะที่สามารถ ที่ในประเทศไทยของเรานะคะ เขาก็ต้องการที่จะ เมื่อเขาเข้ามา บำนัดนะคะมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะจนได้บัตรชมพูแล้วเนาะเขาก็ต้องเรียกร้องสิทธิ์บัตรชมพูเขาต้องการที่จะประกอบธุรกิจได้ โดย ถูกต้องตามกฎหมายคือทำธุรกิจอะไรก็ได้นะคะคือเขาก็เรียกร้องที่จะเท่าเทียมกับคนไทยนะคะ ธุรกิจของคนไทยมีอะไรบ้างก็โอเค เขาก็ต้องการทำธุรกิจนั้นนะทุกท่านก็คงทราบอยู่แล้วนะว่า ประเทศไทยเรามีธุรกิจอะไรบ้างร้านอาหารการโรงแรม ธุรกิจเปิดร้านนวดเปิดร้านทำผม ก็มันสารพัดเนาะเขาก็ต้องการสิทธินั้นนะคะ แล้วก็สิทธิอันที่3นะคะ เด็กนะคะเด็กนะคะที่ ติดตามบิดามารดาเข้ามาในอย่างประเทศไทยเพราะบิดามารดามาทำงานใช่ไหมคะเมื่อมีลูกเล็กเด็กแดงก็นำลูกเข้ามายังประเทศไทยมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็เด็ก ที่บิดามารดามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยจนได้บัตรชมพูแล้วใช่ไหมคะก็เกิดลูกเกิดหลานขึ้นมาเขาก็ต้องการให้บุตรหลานของเขานะคะได้รับสิทธิเท่าเทียมได้การ เรียนหนังสือนะคะ ได้เรียนหนังสือนั่นก็คือเรียนหนังสือในโรงเรียนไทยนะคะเรียนภาษาไทยนะคะ คือ ได้รับการศึกษา ได้รับการเรียนรู้อย่างอิสระเสรีเหมือนเด็กไทยทั่วๆไปนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขาเรียกร้องนะคะแล้วข้อเรียกร้องของเขาต่อไปนั่นก็คือ ออกบัตรยังชีพนะคะให้แก่ผู้สูงอายุนะคะเราต้องยอมรับเลยนะคะว่า แรงงานนะคะของ กลุ่ม ชาติพันธุ์ของ พลเมืองของประเทศสหภาพเมียนมานะคะเขาเข้ามาขายแรงงานในประเทศไทยนะคะมาทำงานในประเทศไทยนานมากบางคนนี่ทำนะคะหลายสิบปีเลยนะคะบางคนก็ทำมาบำนาญอาศัยอยู่ในประเทศไทย จนแก่เฒ่านะคะเมื่อแก่เฒ่าเลยนะคะเขาก็ต้องการได้รับสิทธินะคะสิทธิประโยชน์นะคะนั่นก็คือ การที่จะให้ทางรัฐบาลของไทยนะคะออกบัตรยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุของพวกเขานั่นเองนะคะนี่คือที่เขาเรียกร้องนะคะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือ สามารถต่ออายุบัตรนะคะได้นานตามที่เขาต้องการนะคะ แล้วก็การต่อบัตรนะคะจะต้องไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ คือ ต่ออายุไม่ให้ยุ่งยากนั่นก็หมายถึงว่า คงจะ ไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมายนะคะ คือเขาสามารถที่จะต่ออายุได้ตามที่เขาต้องการถ้าเขาต้องการที่จะอยู่ต่อ5ปี10ปี15ปี20ปี ก็ขอให้เขาได้สิทธินี้นะคะคือต่อบัตร ง่ายๆนั่นเองไม่ต้องมีขั้นตอนยุ่งยากนะคะอันนี้คือข้อเรียกร้องของเขาเนาะ การสามารถต่ออายุบัตรได้นานตามที่เขาต้องการนะคะนี่คือ เขาต้องการสิทธิตัวนี้นะคะ การต่อบัตรก็ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องมีขั้นตอนเลยมากมายใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเอามาอาศัยอยู่นานแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องการที่จะทำงานต่อและต้องการที่จะอาศัยอยู่ในประเทศไทยต่อเนาะ ก็ต้องมีการต่อบัตรกัน เนาะแล้วก็ข้อเรียกร้องต่อไปนะคือ สามารถ ระดมทุนนะคะเพื่อช่วยเหลือพลเมือง ของพม่านะคะ คุณนกไม่อยากจะใช้คำว่าพม่าเลยอยากจะใช้คำว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะคะที่เข้ามาทำงานนะคะเพราะว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนี่ เขา คือ ถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์ขัดแย้งเข้ามามากมายนะคะ ก็ เอาอย่างนี้คุณนกจะหลีกเลี่ยงคำว่า กลุ่มชาติพันธุ์ไม่ใช่คนพม่าเนาะเพียงแต่เขา มีสัญญามีข้อตกลงที่จะต้องเข้าไปร่วมอยู่ในประเทศพม่า เท่านั้นเองนะคะจริงๆแล้วก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เขามีวัฒนธรรมมีประเพณีมีภาษาของเขาเป็นของเขาเองนะคะ ซึ่ง กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเขาก็ไม่ยอมรับนะคะว่าเขาเป็นคนพม่านะคะอันนี้คือเรื่องจริงเนาะ เอามาพูดกันต่อเนาะ ออกบัตรให้แก่ผู้สูงอายุแล้วนะคะ สามารถต่อบัตรอายุได้นานตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็สามารถที่จะระดมทุนช่วยเหลือพลเมืองของเขานะคะ พลเมืองของเขานั่นก็หมายถึงว่าระดมทุนนะคะ มีสิทธิ์ที่จะระดมทุน สามารถที่จะ ระดมทุน ทางด้านเงินนะคะ ถ้าสมมติมันเกิดปัญหาอะไร แรงงานที่ขายแรงงานอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมคะ ถ้าเขาเกิดปัญหาขึ้นมา ไอ้เงินระดมทุนตัวนี้แหละค่ะ เขาก็จะไปช่วยเหลือกันนะคะ แล้ว เงินระดมทุนอันนี้นะคะ ที่เขาเข้าไปทำงานในประเทศไทย เขาก็มีรายได้ใช่ไหมเขาระดมทุนนะคะ แล้วเขาก็สามารถที่จะ ระดมทุนอันนี้ไปช่วยยัง กลุ่มของเขานะคะกลุ่มชาติพันธุ์ของเขานะคะ ที่ตอนนี้ก็เกิดการสู้รบเนาะ เกิดการสู้รบกับ ทหารฝ่ายรัฐบาลหมิ่งอองรายนะคะ นี่คุณนกคิดว่าเขาคงจะหมายถึงเนี่ยระดมทุนเนาะ ระดมทุนช่วยพลเมืองของเขา คนของเขาที่เข้ามาในทำงาน ในประเทศไทยแล้วบางทีมันเกิดนะคะ มันเกิดฉุกเฉินขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เงินระดมทุนนี่นะที่จะช่วยนะคะ ช่วยคนของเขาที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย และเงินระดมทุนตัวนี้ก็สามารถไปช่วย ยังพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ของเขาที่เกิดปัญหาใช่ไหมคะ อันนี้ที่ เขาเรียกร้องนะคะ แล้วก็ข้อเรียกร้องต่อไปนะคะ การที่เขาเข้ามาในอาศัยในประเทศไทยใช่ไหมคะ มาขายแรงงาน เขาก็ต้องการที่จะ ได้รับอิสระนะคะ อันนี้ <laughs> ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะไปอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ต้องการ ได้รับ อิสระนะคะ มันไม่ต้องการที่จะ ถูกจำกัดถูกการควบคุมนะคะ แต่อันนี้มันก็ต้องเป็นไปตามนโยบายเป็นไปตามกฎหมายของประเทศนั้นๆนะคะ อันนี้คุณนกไม่ได้อยู่ประเทศไทยนานแล้วนะคะ คุณนกไม่ทราบว่า ประเทศไทยของเรานะ ไอ้ กฎหมายนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองของเรานั้น เขาให้สิทธิกับ ชาวต่างด้าวนะคะ กับผู้ที่มาขายแรงงานในประเทศไทยอย่างไรนะคะ ตอนนี้เขาก็เรียกร้องออกมาแล้วนะคะ ว่าเขาต้องการอิสระนะคะ คือ <laughs> เมื่อเข้าไปอาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต้องการอิสระ คือไม่ต้องการให้มา จ้องจับผิดอะไรทำนองนี้คุณนกคิดว่านะ ต้องการอิสระอยากจะไปไหนมาไหนเนี่ย ก็ ให้เหมือนกับ พลเมืองของชาวไทยคนไทยนะคะ แล้วก็เรียกร้อง อีกข้อนะคะ ต่างด้าวต้องมีสิทธิ์ เทียบเท่ากับคนไทยนะคะนี่คือหัวข้อนะคะที่เขาเรียกร้องนะคะก็ต้องการได้รับสิทธิ คือเท่าเทียมกับคนไทย เมื่อ มันคงจะหมายถึงสิทธิเท่าเทียมกับคนไทยอ่ะสิทธิของคนไทยมีอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่น คนไทยอยากไปเที่ยวไหนมาไหนเดินทางไปไหนๆก็ไปได้นะคะโดยไม่ต้องมีการ ตรวจบัตรใช่ไหมคะว่าเป็นคนไทยใช่ไหมคะไม่ต้องมีการตรวจบัตรนอกจากก็จะออกไปประเทศเพื่อนบ้านจะออกไปประเทศ จะออกไป รัฐฉานออกไปรัฐกะเหรี่ยงอะไรเงี้ยก็ต้องโชว์บัตรใช่ไหมคะแต่ถ้าอยู่ในประเทศไทยก็ไม่ต้องมีการโชว์บัตรไปไหนๆก็ได้อยากไปเที่ยวเชียงใหม่อยากจะไปเที่ยวภูเก็ตก็ไปได้นะคะนี่เขาหมายถึงสิทธิ์ตัวนี้นะคะคือเท่าเทียมกับคนไทยนะคะ นี่คือสิทธิ์ที่เขาเรียกร้องนะคะก็มาสรุปเลยเนาะที่เขาเรียกร้องแต่คุณนกคงจะขอโทษนะคะที่พูดไม่ถึง10หัวข้อนะคะถ้าท่านผู้ใดนะคะพลัง FC นะคะที่เข้ามาติดตาม ช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ถ้า จำได้หมดทั้ง10ข้อนะคะช่วยมาคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะ ว่ามีหัวข้ออะไรบ้างสำหรับคุณนกนะคะคุณนกก็มาสรุปได้นะคะ10หัวข้อ ที่ พลเมืองสหภาพเมียนมานะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวต่างด้าวนะคะที่เรียกร้องนะคะ10หัวข้อ ในบัตรชมพูนะคะ บัตรชมพูนี่เขาก็เรียกร้อง10หัวข้อนะคะคุณนกก็ขอย้ำนะคะต้องการมีที่อยู่อาศัยโดยถูกต้องกันตามกฎหมายนะคือสามารถจะ ซื้อที่อยู่มีบ้านเป็นของตัวเองสามารถซื้อบ้านซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกบ้านโดยถูกต้องการกฎหมายนะคะแล้วก็ สามารถทำธุรกิจได้นะคะธุรกิจของประเทศไทยมีหลายอย่างนะคะก็พูดไปแล้วข้างต้นนะคะ เขา เรียกร้องว่าเขาก็สามารถที่จะทำได้นะอยากค้าขายก็ทำนะคะ อยากจะเปิดธุรกิจการโรงแรมอะไร อยากจะเปิดร้านอาหารคือเขาก็อยากจะทำนะคะ แล้วก็เด็กที่ติดตามบิดามารดามาหรือว่าเด็กที่เกิดในประเทศไทยนะคะเมื่อบิดามารดามาทำงานที่ประเทศไทยนะคะ บางคนเป็นหนุ่มสาว มาทำงานที่ประเทศไทยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยปิ๊งกันก็ทำเกิดความรักก็เลย สร้างครอบครัวด้วยกันเกิดลูกเกิดหลานก็ต้องการให้บุตรหลานของตัวเองได้มีสิทธินะคะเท่าเทียมกับเด็กไทยนั่นก็คือได้เรียนหนังสือนะคะที่ประเทศไทยอย่างอิสระเสรีนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ ต้องการที่จะออกบัตรยังชีพนะคะให้กับผู้สูงอายุนะคะต้องยอมรับนะคะว่า แรงงานนะคะเขาเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยทำงานอยู่ในประเทศไทย นานนะคะจนเขาไม่อยากจะกลับเลยนะคะ ไม่อยากจะกลับไปยังถิ่นฐานของเขานะคะเพราะว่าค่าเงินบาทของเรามันสูงใช่ไหมคะเมื่อเขามาทำงานแล้วเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำจนแก่เฒ่าใช่ไหมคะก็เลยเรียกร้องอยากจะได้บัตรยังชีพนะคะให้แก่ผู้สูงอายุนะคะนั่นก็คือบัตรอาจจะไปโรงพยาบาลเสียเงิน30 บาท อาจจะได้ เบี้ยผู้สูงอายุตอนนี้เบี้ยผู้สูงอายุที่คนไทยได้รับก็คือ600นี่คือจุดประสงค์ของเขาเขาคงอยากจะได้รับตัวนี้นะคะนั่นก็คือ บัตรยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุนะคะแล้วก็สามารถต่ออายุบัตรได้นานๆนานเท่าที่ต้องการนะคะบัตรชมพูนะคะ ประเทศไทยเราอาจจะมี ต่อบัตรให้เขา3 ปี 5 ปี 10 ปีอันนี้คุณนกไม่รู้นะคะอันนี้คุณนก สมมุติ5 ปีก็แล้วกันเมื่อ การต่ออายุบัตรมันหมดแล้วใช่ไหมคะ5 ปีอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการต่ออายุนานเท่าที่เขาต้องการก็อาจจะต่อ10 ปี 15 ปี 20 ปีอันนี้คือสิทธิที่เขาต้องการเรียกร้องนะคะคือต่ออายุได้นาน ตามที่เขาต้องการนะคะ เนาะแล้วก็ หัวข้อต่อไปสามารถ ระดมทุนนะคะช่วยเหลือพลเมืองของ ประเทศพม่านั่นก็คือ ระดมทุนช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือผู้ที่ไม่ขายแรงงานอยู่ในประเทศไทยนะคะถ้าเกิดการฉุกเฉินขึ้นมา บางคนก็อาจจะ ต้องการกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดแล้วไม่มีเงินไม่มีค่ารถค่ารา ระดมทุนตัวนี้ก็อาจจะช่วยนะคะหรือว่า อาจจะเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ผู้ที่เกิดอุบัติเหตุนี่เงินเดือนยังไม่ออกเงินต้องไปผ่าตัดยังโรงพยาบาลเขาก็ใช้กองทุนอันนี้ไปช่วยกันใช่ไหมคะและกองทุนอันนี้ก็ คงจะหมายถึงสามารถที่จะส่งกองทุนนี้กลับไปช่วยพัฒนายังถิ่นฐานบ้านเกิดของเขาไปช่วยกลุ่มชาติพันธุ์ของเขา ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนเนาะ แล้วก็ แรงงานต่างด้าว ต้องได้รับการอิสระนะคะเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทย เขาก็ต้องการความเป็นอิสระอยากเดินทางไปไหนมาไหนเขาก็สามารถที่จะทำได้เพราะเขามีบัตรชมพูใช่ไหมคะเขาสามารถที่จะไปเนอะไปยังจังหวัดโน้นไปหางานทำอ้าวฉันมีบัตรชมพูนี่คือเขาหมายถึงนะคะเขาต้องการอิสระตัวนี้นะคะสามารถที่จะเดินทางไป จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เพื่อไปหางานที่ดีกว่า รายได้ที่ดีกว่านั่นคือเขาหมายถึงนะคะอันนี้คุณนกเข้าใจแบบนั้นนะคะ แล้วหัวข้อสุดท้ายที่คุณนก ที่จะพูดถึงที่คุณนกจำได้นะก็คือต่างด้าวต้องมีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยนะคือบัตรสีชมพูนะคะมีบัตรแค่ใบเดียวก็ต้องการได้รับ การยอมรับนะคะ ว่าเขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง เป็น บุคคลที่มาทำงานในประเทศไทยอยู่นานแล้วจนได้รับบัตรชมพูจากรัฐของไทยใช่ไหม ทางรัฐของไทยเขาก็ต้องการสิทธิ เท่าเทียมกับคนไทยนะคะ อันนี้เป็นข้อเรียกร้องนะคะ10หัวข้อแต่คุณนกพูดไม่ถึงนะคะไม่สามารถที่จะจำได้หมดทุกข้อเอาที่จำได้เนาะ ถ้าจะถามว่า เป็นการเรียกร้องที่มัน มากเกินไปไหมเป็นการเรียกร้องที่ผิดไหม ในความรู้สึกนะคะ ของตัวคุณนกเองนะคะ คุณนกว่ามัน เพราะคุณนก <laughs> เอาอย่างนี้ก็แล้วกันคุณนกมาอาศัยอยู่ที่แถบยุโรปนะคะอยู่จนครบ20 ปีแล้วนะคะ อันนี้ตามความคิดความเห็นของคุณนกนะคะคุณนกว่า ถ้าคุณนกพูดนะ โอ้โห คุณนกก็คงจะต้องโดน <laughs> คอมเมนต์ถล่มอย่างแน่นอนเลยนะคะ แต่คุณนกก็ขอพูดเนาะขอพูดเป็นกลางๆเนาะในฐานะที่คุณนกมาอาศัยอยู่ทางแถบยุโรปนี่นะคะ คุณนกว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ เพราะว่า คุณนกมาอาศัยอยู่ที่ แถบยูโรปานะคะ คุณนกก็ได้รับสิทธิทุกอย่างนะคะ ได้รับสิทธิทุกอย่างนะคะ สำหรับสิทธิของคุณนกนะคะ คุณนกจะมาเล่านะคะเล่าจากต่อจากคลิปนี้นะคะ ว่าความคิดเห็นของนก นั้น อาจจะแตกต่างนะ คนไทย หลายๆท่านส่วนมากคนไทยจะไม่เห็นด้วยนะคะตามที่คุณนกเข้าไปติดตามตามคลิปวิดีโอต่างๆที่เขา ลงทางช่อง YouTube เกี่ยวกับข้อเรียกร้อง10ข้อของ แรงงานของ กลุ่มชาติพันธุ์ว่างั้นเถอะ แต่ละคอมเมนต์เนี่ย จะโอ้โหถล่มหนักเลยถล่มภาพเมียนมาแรงงานจากต่างด้าวนะคะ คอมเมนต์ ยับเลยนะคะชนิดว่าไม่มีใครเห็นด้วยนะคะ เนาะ ก็ สำหรับคลิปต่อไปนะคุณนกจะมาพูดถึงสิทธินะคะ สิทธิที่คุณนกมาอยู่ยังต่างประเทศเนี่ยคุณนกจะมาเล่าสู่กันฟังว่าคุณนกได้รับสิทธิอะไรบ้าง มันจะผิดจะถูกนะคะ ติดตามคุณนกคลิปต่อไปนะคะคลิปต่อจากคลิปนี้นะคะ แล้วคุณนกก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับ การ ที่กลุ่มชาติพันธุ์หรือสหภาพเมียนมาเรียกร้องนะคะ คุณนกคิดว่ามัน ตามสังคม ประชาธิปไตย โลกของเรามัน ทันสมัยเนาะมันเจริญขึ้นแล้วนะคะ มันสิทธิมนุษย์มันเท่าเทียมกันเนาะคุณนกพูดได้แค่นี้นะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณนกจะมาพูดว่าสิทธิประโยชน์อะไรที่ คนต่างด้าวอย่างคุณนกนะคะมาอาศัยอยู่ยังแถบยูโรปาคุณนกได้รับสิทธิอะไรนั้นมาติดตามกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืม ช่วย ฟังโฆษณาให้ด้วยนะคะอย่า เลื่อนผ่านนะคะคิดว่าช่วยช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ถ้าต้องการ ถ้ารักรอยยิ้มของคุณนกนะต้องการเห็นรอยยิ้มของคุณนกในคลิปต่อๆไปนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามและฟังโฆษณาให้คุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ